Talk in the Garden พี่พลคน SME ฝากกดไลค์กดแชร์และแนะนำผมด้วยนะครับ วันนี้อยากจะนำเสนอกับทุกท่านว่าการฟังเป็นเรื่องสำคัญ การฟังเป็นเรื่องที่จำเป็น การฟังแล้ววิเคราะห์แล้วนำไปใช้ลงมือทำนั้นจะเกิดผลมากน้อยขนาดไหนอยู่ที่การฟังของเรานั้นได้ผลหรือไม่ ฟังเยอะย่อมจะได้ประโยชน์ ฟังน้อยอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ก็คือคนที่ฟัง คนที่วิเคราะห์และลงมือทำ ลองผิดลองถูก ลองถูกให้มาก ลองทำให้มาก จะเกิด การคล่องตัว จะเกิดทักษะ จะเกิดความจำ และก็จะได้เกิดทักษะเพิ่มขึ้น และจะได้รู้ว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหน นั่นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าการฟังในเรื่องต่างๆ นั้นแล้วนำมาวิเคราะห์นำมาปฏิบัติ เป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ ผมเองก็เช่นกันครับ ทุกวันนี้พยายามที่จะฟังให้มาก ฟังเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูล ฟังเพื่อที่จะได้ให้ความรู้ ยิ่งเรามีความรู้มาก เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์เรื่องต่างๆออก และนำไปลงมือปฏิบัติก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดี นั่นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าพวกเราจำเป็นที่จะต้องฟัง ฟังให้เยอะนะครับ พบกันในวันต่อไปครับ สวัสดีครับ